นะครับคิดต่อมันก็จะเป็นบาปเป็นกรรมท่านจึงได้ให้พวกเราได้ขอขมาลาโทษ นะครับ ก็ คุณพ่อมัคคนายก พิธีของเราตรงนี้ยังไงเนาะนะครับ ก็คงจะใช้เหมือนกันเนาะ อย่างน้อยๆนะครับคณะลูกหลานผู้มีความกตัญญูรู้คุณ ตลอดถึงแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านพร้อมที่จะมาร่วมอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่เราเพื่อที่จะให้คุณแม่ไปสู่ภพภูมิที่ดีไปสู่สุคติเนาะนะครับนั่นก็หมายถึงพวกเราระดมทุนร่วมกัน นะครับเพื่อที่จะให้คุณยายท่านได้มีทุนไม่แน่นะครับบางทีเนี่ย ถามพระคุณเจ้านี่นะครับนะครับเขาอาจจะจับกุมคุมขัง นะครับ กว่าที่จะผ่านด่านต่างๆไปได้จะต้องมีค่าจ้างรางวัล นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เปรียบเหมือนกับ ผู้ที่เป็นโทษนะครับจับกุมคุมขังติดคุกติดตาราง พอเขาตัดสินนะครับก็ต้องเสียเท่านั้นเท่านี้คนอยู่ในคุกไม่มีปัญญาจะหาหรอกครับเงินที่จะต้องไปไถ่ตัวหรือไปชำระค่าปรับทั้งหลายทั้งปวงค่าไถ่โทษ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะ ยมทูตหรือยมบาลอะไรที่จับกุมไปอาจจะก่อนที่จะผ่านนี้ได้ต้องมีค่าจ้างรางวัลนะครับยายก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปออกไปหาเงินด้วยตนเองได้ก็อาศัย